สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลา 8:30 น.พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปประชุมติดตามสถานการณ์และตรวจเยี่ยมความพร้อมกำลังพลในพื้นที่ณห้องประชุมสุขวิมลกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีพลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุรณสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชรองจเรตำรวจรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยผู้บังคับการและผู้กำกับการในพื้นที่และผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ 4 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้กำชับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดชายแดนโดยเฉพาะตำรวจพื้นที่ตำรวจทางหลวงตำรวจน้ำตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจสันติบาลจะต้องติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวอย่างใกล้ชิดปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งบังคับใช้กฎหมายให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับฟังการป้องกันสถานที่ราชการสถานีตำรวจต่างๆการตั้งรับและรั้งหน่วงแผนการถอยร่นและช่วยเหลือประชาชนแผนการอพยพหลุมหลบภัยบังเกอร์และเส้นทางในพื้นที่โรงพยาบาลทางการแพทย์และแผนการปฏิบัติส่วนหลังแต่ละจังหวัดพร้อมกำชับให้ทุกหน่วยซักซ้อมแผนการปฏิบัติทั้งการซักซ้อมในการควบคุมสั่งการการซ้อมปฏิบัติบนโต๊ะและการปฏิบัติเสมือนจริงในพื้นที่กับจังหวัดและกองกำลังทหารในพื้นที่ทั้งนี้ทุกหน่วยยืนยันมีความพร้อมเจ้าหน้าที่มีขวัญและกำลังใจที่ดีมีการฝึกอบรมในพื้นที่และได้รับการสนับสนุนจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยยังคงให้เตรียมความพร้อมเต็มอัตราพร้อมช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและศูนย์การเรียนรู้จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจกองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจทางหลวงกำชับให้ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดร่วมกับตำรวจพื้นที่เตรียมเส้นทางพื้นที่ชายแดนเส้นทางจังหวัดเส้นทางฉุกเฉินและการนำส่งทางการแพทย์ สนับสนุนการเคลื่อนย้ายกำลังพลขนาดใหญ่ของภาคส่วนต่างๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันความพร้อมสนับสนุนทุกด้านขอให้ทุกนายตั้งมั่นและร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถ